สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง เปิดข้อมูลลับ จานบินและมนุษย์ต่างดาว ผลงานการเรียบเรียงของคุณบรรยงบุญยฤทธิ์ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปด บทที่ ห้า ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการชำแหละสัตว์ต่างๆ ด้วยแสงเลเซอร์ของจานบินหรือมนุษย์ต่างดาว ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผู้ที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยแก่ชาวโลกล่าสุดคือ ลินดา มูตันโฮล ภายหลังจากการสำเร็จการศึกษาปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแล้ว เธอได้อุทิศตนต่ออาชีพถ่ายทำภาพยนตร์สารคดีทางโทรทัศน์อย่างเต็มที่ จนสามารถคว้ารางวัลนานาชาติหลายรางวัลจากภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์และสิ่งแวดล้อม ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เธอได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโครงการพิเศษที่สถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส ในเมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด เธอเริ่มสนใจวิจัยค้นคว้าเรื่องราวความเร้นลับเกี่ยวกับการชำแหละสัตว์ต่างๆ ด้วยลำแสงประหลาดของจานบิน หรือที่เรียกสั้นๆกันว่า Mutilation ผลที่เธอได้รับหลังจากไปถ่ายทำภาพยนตร์สารคดีเรื่อง A Strange Harvest เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวก็คือ เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ Emmy Award ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ลินดาเริ่มต้นทำงานเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์สารคดีอิสระ และในเดือนเมษายนปีนั้น เธอได้รับเชิญไปบรรยายพิเศษที่นิวเม็กซิโก เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก จากนั้นได้ทำสัญญาผลิตภาพยนตร์ชุด ยู เอฟ โอ อย่างเป็นทางการให้กับ เอช บี โอ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ลินดาได้ตีพิมพ์หนังสือชื่อ An Alien Harvest หลักฐานต่อเนื่องกับ Mutilation และการลักพาตัวมนุษย์ไปสู่ชีวิตมนุษย์ต่างดาว ซึ่งผ่านการวิเคราะห์และสังเคราะห์ในการวิจัยค้นคว้ามานานร่วม สิบ ปี ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เธอได้ผลิตภาพยนตร์สารคดีเรื่อง การพบเห็นรายงานจานบิน แก่เครือข่ายทางสถานีโทรทัศน์ของ Fox และมีโครงการผลิตภาพยนตร์สารคดีในเรื่องต่อไป เกี่ยวกับทางรอดชีวิตบนโลกมนุษย์ บทความต่อไปนี้ ลินดาได้นำข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ Mutilation ใหม่ล่าสุดส่วนหนึ่ง มาเสนอท่านผู้อ่านโดยสรุปดังนี้ เดิมทีคำว่า Mutilation หมายถึงการผ่าตัดทำลายด้วยลำแสงประหลาดคล้ายแสงเลเซอร์ ซึ่งจะพบจากซากของสัตว์ประเภทวัว ม้า หมู หรือแมว อวัยวะภายนอกเช่น ปากหรือตา และอวัยวะภายใน เช่น หัวใจ หรือในกรณีที่มีลูกอ่อนก็จะถูกตัดไปด้วย นักค้นคว้าบางส่วนกลับโต้แย้งว่า อาจเกิดจากการกระทำของพวกสัตว์ป่า หรือมนุษย์พื้นเมืองบางเผ่าที่บูชาลัทธิซาตาน แต่นักค้นคว้าเกี่ยวกับจานบินและมนุษย์ต่างดาว กลับนำเสนอข้อมูลที่น่าคิดว่า เป็นผลการกระทำของจานบินและมนุษย์ต่างดาวอย่างแน่นอน ในช่วงคืนฤดูหนาว เดือนธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ย่างเข้าสู่เดือนมกราคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ได้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามล่าสัตว์ในเขตย่านโอคลาโฮมา เคนซัส และมิสซูรี และพบฝูงวัวควายถูกชำแหละ และถูกฆ่าตายอย่างประหลาดเสมอ สามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งกำลังขับรถไปตามตรอกซอกซอยแห่งหนึ่งในชนบทช่วงมืดค่ำ ได้สังเกตเห็นจานบินประหลาดที่มีแสงสว่างจ้าสองลำ ลอยอยู่บนท้องฟ้าในระดับต่ำ ลำหนึ่งได้ลอยไปตามถนนเหนือรถของเรา ซึ่งกำลังแล่นอยู่ สังเกตได้ว่ามีแสงสีกระพริบเป็นระยะ ไมค์มาคัมชาวโอคลาโฮมาได้กล่าวไว้ อีกลำหนึ่งลอยนิ่งกลางอากาศ เป็นจังหวะเหมาะที่ทำให้เราสนใจมาก มันจอดในลักษณะนิ่งเงียบ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น ไมค์และภรรยาได้รายงานว่า ทั้งเขาและภรรยาเคยเห็นวัตถุทรงกลมที่คล้ายกับลูกบอล มีประกายแสงไฟระยิบระยับลอยอยู่ระดับต่ำเหนือบ้าน ต่อมาปรากฏว่ามันได้พุ่งออกไปด้วยความเร็วที่สูงมาก และยังปล่อยควันสีเขียวไว้ด้วย ในช่วงปลายเดือนมกราคม บรรดาห้าเมืองหลักเช่น เมืองแกลน เมืองเบลน เมืองกาฟิล เมืองคิงฟิชเชอร์ และเมืองคอมมานเช่ ย่านชนบทซัมเนอร์ในเขตแคนซัส และย่านชนบทเว็บสเตอร์ในมิสซูรี ต่างมีรายงานเป็นจำนวนมากที่แจ้งว่า มีสัตว์ถูกชำแหละและถูกฆ่าตายอย่างลึกลับเป็นจำนวนมาก แม้ว่าจะมีพิธีบูชาลัทธิซาตาน ยอมรับว่ามีการชำแหละสัตว์ที่นำไปร่วมในพิธีกรรมในเขตชนบทดังกล่าว แต่ก็ไม่แปลกและพิสดารเท่าที่มีปรากฏให้เห็น ซึ่งเชอรีฟ เยริก ชาวชนบทในเมืองแกลนได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากได้พบเห็นสัตว์ถูกกระทำเพียงไม่กี่ราย เขารู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจมาก เพราะไม่มีร่องรอยการชำแหละจากฝีมือมนุษย์ หรือสัตว์อยู่ตามซากสัตว์ที่ตายแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ทางกฎหมายก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะดังกล่าว รวมทั้งเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์หลายแห่งก็ได้พูดเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่มีการชำแหละสัตว์อย่างลึกลับ เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อพบซากม้าตัวหนึ่งชื่อ เลดี้ ในเขตหุบเขาซานหลุย รัฐโคโลราโด มีรอยชำแหละตั้งแต่ช่วงคอลงมา และได้พบรอยกีบหรือรอยเท้าของมันหยุดอยู่ตรงนั้น เป็นระยะทาง หนึ่งร้อย ฟุต ห่างจากจุดที่พบซากของมัน ที่น่าประหลาดก็คือ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นต่างรายงานว่าได้พบเห็นจานบินลึกลับหลายลำ ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ลอยอยู่ในระดับต่ำ เคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว เหนือบริเวณทะเลทราย ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปทั่วโลกว่า คงเป็นฝีมือของจานบินที่ทำให้ม้าตายอย่างแปลกประหลาด เมื่อฉันเริ่มต้นวิจัยค้นคว้าเพื่อทำภาพยนตร์สารคดีเรื่อง A Strange Harvest ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ฉันไม่ได้เตรียมใจที่จะถ่ายทำจานบินหรือมนุษย์ต่างดาว และไม่คาดคิดว่ามันจะเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ต่อมาหลังจากได้ทำการสัมภาษณ์ และได้รับรายงานจากพยานที่พบเห็นหลายราย ปรากฏว่าส่วนใหญ่ได้รายงานเห็นวัตถุบินลึกลับ มีแสงสีเป็นประกาย บางครั้งจะมีสีส้มบินมาในลักษณะเงียบ วัตถุบินประหลาดบางลำมีขนาดใหญ่เท่ากับหรือใหญ่กว่าสนามฟุตบอล ลอยอยู่เหนือทุ่งเลี้ยงสัตว์ หรือฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่พบว่ามีสัตว์ได้ถูกชำแหละและตายอย่างน่าประหลาดในวันต่อมา บางก็มีรายงานว่ามีลำแสงที่สาดส่องมาจากยานประหลาดลงมายังทุ่งเลี้ยงสัตว์ หรือฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่สว่างจ้า ยิ่งกว่าแสงแดดในตอนกลางวัน และในวันต่อมาก็จะพบว่ามีสัตว์ถูกชำแหละและถูกฆ่าตายอย่างประหลาด ฉันยังได้ตรวจสอบรายงานต่างๆ จากพยานที่พบเห็นเหตุการณ์หลายคน ได้อ้างว่าเห็นยานลึกลับ และสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ที่เกี่ยวข้องกับการตายอย่างประหลาดของสัตว์เป็นจำนวนมาก ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สามีภรรยาชาวมิสซูรีคู่หนึ่ง ได้ใช้กล้องส่องดูมนุษย์ประหลาด สวมชุดสีเงินรัดรูปสองคน กำลังบังคับแม่วัวสีดำตัวหนึ่งที่ตายแล้ว ลอยขึ้นไปยังยานประหลาด มนุษย์ต่างดาวที่เห็นมีลักษณะใหญ่และมีสีขาว นอกจากนั้นยังมีมนุษย์ประหลาด ผิวหนังคล้ายตะกรวดสีเขียว ยืนอยู่ใกล้ๆ มีดวงตาเรียวเป็นเส้นเล็กๆ ในลูกตามีขีดเส้นตรงลงมา คล้ายตาของจระเข้ ในเช้าวันหนึ่ง ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เจ้าของฟาร์มปศุสัตว์แห่งหนึ่ง ในเมืองเวโค รัฐเท็กซัส ได้เห็นมนุษย์ต่างดาวสองคน สูงประมาณสี่ฟุต มีเบ้าตาดำสนิท กำลังช่วยกันหามลูกวัวตัวหนึ่ง เขารู้สึกตกใจมากจนวิ่งหนีไปแทบไม่คิดชีวิต อีกสามวันต่อมา เขาได้พาภรรยาและบุตรชาย ย้อนกลับไปยังบริเวณดังกล่าว ปรากฏว่าเห็นซากลูกวัวตัวนั้นได้ถูกชำแหละคล้ายโดนผ่าตัดด้วยแสงเลเซอร์ หนังของมันยังมีสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิม เช่นเดียวกับกีบเท้าและกระดูกกะโหลกศีรษะ แต่กล้ามเนื้อโครงกระดูกและอวัยวะภายใน พวกตับไตไส้พุงได้หายไป นอกจากนั้นสังเกตได้ว่ามีการถลกหนังจากด้านในจากกระดูกสันหลังออกมา แล้วม้วนลงไปกองกับพื้นอย่างประณีตเรียบร้อย และที่น่าประหลาดมากก็คือ กระดูกซี่โครงทั้งหมดถูกถอดออกมาด้วย ใครกันนะที่เป็นคนทำ ทำแบบนี้ทำไม พวกเขาพยายามที่จะบอกอะไรแก่เรา เจ้าของฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้กล่าวไว้ นับตั้งแต่ฉันได้เริ่มวิจัยเกี่ยวกับความลึกลับของสัตว์ มาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ยังไม่มีปีใดที่ผ่านมา โดยที่ไม่มีรายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์ประหลาดทาง Mutilation แม้แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็เช่นเดียวกัน เรื่องเหตุการณ์พิสดารในโอคลาโฮมา แคนซัส และอาร์แคนซัส ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีคนพบแม่วัวตัวหนึ่ง นอนตายอยู่บนพื้นดิน ใกล้เมืองโอคีมา รัฐโอคลาโฮมา เต้านมของมันถูกตัดขาดออกไป โดยไม่มีรอยเลือด หน้าอกด้านขวาถูกผ่าออกเป็นทางยาว รองหัวหน้าเขตโอ๊กฟุตซี่ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า หัวใจของแม่วัวตัวนั้นก็ถูกตัดออกไปด้วย ไม่มีหลักฐานใดๆบ่งชัดว่าเป็นการกระทำของมนุษย์หรือสัตว์ เพียงแต่รองหัวหน้าเขตได้กล่าวสรุปสั้นๆว่า อาจมาจากสาเหตุของพิธีกรรมบูชาซาตาน สิ่งที่เป็นปริศนาแก่ผู้พบเห็น รวมทั้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็คือ เป็นการชำแหละที่ประหลาดมาก คือไม่มีรอยเลือดหรือคราบเลือด ไม่พบร่องรอยการดิ้นรนต่อสู้หรือขัดขืน ไม่พบทั้งที่มีรอยเท้าของมนุษย์หรือสัตว์ในบริเวณนั้น ในคืนวันเสาร์ที่สองกุมภาพันธ์ นักวิจัยค้นคว้าจากศูนย์ข่าวงานค้นคว้าจานบิน ระหว่างชาติโอคลาโฮมา ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งคือ ชักพาย ได้เดินทางไปยังสำนักนายอำเภอที่กาฟิลคิงพิชเชอร์ และแกลน เพื่อหาข้อมูลหรือรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ Mutilation ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา อาซีเยียลิก หัวหน้าเขตแกลนได้กล่าวว่า ในเช้าวันนั้น เขาได้รับโทรศัพท์จากตำรวจในเขตคาร์ดเวลล์เคนซัส เกี่ยวกับวัวที่ถูกฆ่าตายในวันนั้น ชักได้ตระเวนไปทางทิศเหนือของพรมแดน และได้เดินทางไปพร้อมนายตำรวจคนหนึ่ง ไปยังบริเวณที่เกิดเหตุ เขาได้รับตัวอย่างเนื้อเยื่อจากการชำแหละแบบทั่วไป กับเนื้อเยื่อที่ถูกชำแหละอย่างประหลาดเปรียบเทียบกัน โดยได้ดองไว้ในขวดสารละลายฟอร์มาลิน แล้วส่งไปรษณีย์ด่วนไปให้ ดอกเตอร์จอห์น อัลชูเลอร์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพยาธิวิทยา และโลหิตวิทยาที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโดตรวจสอบ ดอกเตอร์อัลชูเลอร์ และฉันเคยทำงานร่วมกันตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยได้พยายามที่จะรวบรวมตัวอย่างเนื้อเยื่อจากปรากฏการณ์ Mutilation เกี่ยวกับสัตว์ให้มากที่สุด เพื่อนำมาตรวจสอบทั้งทางการแพทย์และทางวิทยาศาสตร์ โดยอาศัยเครื่องมือต่างๆที่ทันสมัย โดยเฉพาะกล้องจุลทรรศน์รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจสอบให้เห็นว่าเนื้อเยื่อจากสัตว์หลายชนิด รวมทั้งกระต่ายหลายสายพันธุ์ กวาง ฝูงม้าพันธุ์ต่างๆและวัวควาย ที่ถูกผ่าตัดด้วยความร้อนสูง อุณหภูมิหลายร้อยองศาฟาเรนไฮต์ เพื่อหาหลักฐานหรือตรวจสอบดูสารสีแดงของเม็ดเลือดสีแดง ที่มีหน้าที่นำออกซิเจนจากปอดไปสู่เนื้อเยื่อ รวมทั้งตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ด้วย ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากการตรวจสอบกรณีที่เกิดกับสัตว์ชนิดหนึ่ง พบว่าเนื้อเยื่อได้ถูกผ่าตัด ราวกับใช้กรรไกรตัดผ้าที่มีใบมีดเป็นบาก คล้ายใบเลื่อย ทั้งดอกเตอร์อัลชูเลอร์ และศูนย์ปฏิบัติการวินิจฉัยทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์รัฐโอเรกอน ได้ยืนยันว่ารอยผ่าตัดเช่นนั้นคงใช้ความร้อนที่สูงมาก ซึ่งต่อมาดอกเตอร์อัลชูเลอร์ ก็ได้พบการเปลี่ยนแปลงของเซลล์เนื้อเยื่อในบริเวณที่ถูกผ่าตัดด้วยความร้อนสูง เช่นเดียวกับในซากวัวที่พบในเขตคาร์ดเวลล์ เคนซัส ในวันอังคารต่อมาคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีรายงานเกิด mutilation กับวัวอีกสองราย ที่คาลูเมต รัฐโอคลาโฮมา ห่างจากเอลเนโรไปทางทิศตะวันตกราว สิบ ไมล์ รายแรกผู้พบเหตุการณ์คือ โรเบิร์ต จาคอบ และทราวิดดีน บุตรชายของเขาได้พบวัวพันธุ์บรามัน นอนตายในเช้าวันที่ หก กุมภาพันธ์ ลักษณะของซากสังเกตได้ว่า ลิ้นของมันถูกตัดไปครึ่งหนึ่ง ไม่พบรอยเลือด มีรอยผ่าตัดรูปวงรี เอาอวัยวะเพศออกไป และส่วนลำไส้ถูกดึงออกมา จากการตรวจสอบอย่างละเอียด ไม่พบร่องรอยที่จะเป็นหลักฐาน จึงไม่มีใครอธิบายได้ว่าเกิดจากสาเหตุใด ในเย็นวันที่พบเหตุการณ์ ทราวิสได้พาจูลี่แฮมิลตัน เพื่อนสาวย้อนกลับไปที่ทุ่งหญ้า เพื่อชี้ให้เธอดูบริเวณที่วัวนอนตายอย่างประหลาด ขณะนั้นเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ปรากฏว่าทั้งสองคนได้พบเห็นแสงสว่างจ้าจากยานประหลาดเหนือบริเวณทุ่งหญ้าตรงนั้น มันสว่างไสวกว่าดาวฤกษ์ถึงสิบเท่า ทราวิสได้เล่าว่า ขณะที่เราขับรถเข้าไปใกล้ ก็สังเกตเห็นแสงสีต่างๆ สาดส่องเป็นประกายออกมาตรงบริเวณริมขอบรอบๆยานเป็นระยะ มีทั้งแสงสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินและสีขาว ทราวิสได้ขับรถหนีออกไปทันที ส่วนจูลี่ตกใจมาก ทั้งสองหันหลังไปมอง ก็เห็นยานประหลาดนั้นลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วได้บินตามรถของเขามาอย่างกระชั้นชิด เขาได้เร่งความเร็วประมาณ แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง พอรถแล่นเข้าไปในเมือง มันก็บินผ่านรถของเขาไป หลังจากไปส่งจูลี่ที่บ้านของเธอแล้ว ทราวิสได้พาบิดาของเขาย้อนกลับไปที่ทุ่งหญ้าอีกครั้ง ปรากฏว่าได้เห็นจานบินลอยอยู่เหนือบริเวณนั้นอีกรอบ โรเบิร์ตได้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนนี้ในเวลาต่อมาว่า จานบินลำนั้นส่องแสงเป็นประกายเจิดจ้าหลายสี ทั้งเขาและทราวิสพยายามขับรถปิกอัพเข้าไปใกล้มัน ทันใดนั้นมันก็ดับแสงทั้งหมดแล้วบินหายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม นาที จานบินลำนั้นก็โผล่บนท้องฟ้าอีกครั้ง ก่อนที่จะพุ่งออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และหายลับไปในที่สุด ในบ่ายวันจันทร์ต่อมาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ วัวตัวผู้พันธุ์เฮียฟอร์ด ซึ่งเป็นวัวตัวที่สองที่ถูกฆ่าตายในลักษณะ mutilation ในบริเวณทุ่งเลี้ยงสัตว์เดียวกัน ปรากฏว่าลิ้นของมันครึ่งหนึ่งส่วนหน้าได้ถูกตัดไป หูซ้ายถูกตัด และบริเวณอวัยวะถูกผ่าตัดออกไป รวมทั้งส่วนลำไส้ก็ถูกดึงออกไปด้วย ในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่ สาม มีนาคม ที่โอคีมารัฐโอคลาโฮมา มีรายงานว่าชายสามคนได้พบเห็นจานบิน รูปร่างคล้ายเพชร สีเทาโลหะ มีช่องคล้ายหน้าต่างรายรอบ ล่อนลงมาบนพื้นดินชั่วขณะ แล้วบินออกไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาคาดคะเนว่าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของมันคงยาวเกินกว่า สามสิบ ฟุต ในวันที่ เก้า มีนาคม อีกครั้งหนึ่งที่โอคีมา มีคนพบวัวตัวเมียตัวหนึ่ง นอนตายในลักษณะถูกชำแหละ หรือผ่าตัดอย่างประหลาดบริเวณเต้านม และพุงถูกผ่าตัดอย่างเรียบร้อย ประณีต ไม่มีรอยเลือด นอกจากนั้นยังพบรูขนาดใหญ่ บริเวณลำตัวด้านซ้าย คล้ายกับรูกระสุนปืนใหญ่ แต่ไม่พบรูทะลุออก หรือไม่พบลูกกระสุนปืนแต่อย่างใด และได้พบรอยเลือดเพียงเล็กน้อยบนพื้นดิน ใกล้กับส่วนหัวของมัน ในวันที่ สี่ มีนาคม แดนนี่ วอร์เนอร์ รองหัวหน้าเขตเบนตัน ได้เดินทางไปพบบิล คาวเกอร์ ที่ฟาร์มของไทสัน ใกล้เมืองไฮวัต รัฐอาร์เคนซัส ซึ่งมีรายงานว่าพบวัวตัวหนึ่งถูกฆ่าตายอย่างประหลาด บริเวณในตาด้านซ้าย ลิ้น หนังขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ นิ้ว จากบริเวณขาหลังได้ถูกผ่าตัดออกไปอย่างประณีต ส่วนเนื้อใต้ท้องไม่ได้ถูกผ่าตัด ที่น่าสังเกตก็คือ พบรอยผ่าตัดเพื่อเอาหนังเป็นแผลที่ลึกมาก ผลการตรวจสอบของแดนนี่ วอร์เนอร์ รายงานดังต่อไปนี้ ลิ้นของวัวถูกตัดด้วยเครื่องมือที่คมมาก ส่วนที่ถูกตัดยาวประมาณ หกถึงแปด นิ้ว นับจากฟันหน้าของวัว ตาข้างซ้ายของมันถูกตัดออกไป บริเวณเต้านมและหนังส่วนหนึ่ง ถูกผ่าตัดออกไปด้วยเครื่องตัดที่คม ส่วนบริเวณใต้ท้องหรือกระเพาะไม่พบร่องรอยใดๆ บริเวณอวัยวะเพศถูกผ่าตัดเป็นช่องกว้างและดึงออกไปอย่างประณีต บริเวณรอบๆข้างวัวไม่พบร่องรอยที่ชี้ให้เห็นว่ามีการต่อสู้ดิ้นรนหรือขัดขืน รวมทั้งไม่พบรอยเท้าของมนุษย์หรือสัตว์อื่นนอกจากพบรอยเลือดส่วนหนึ่งทางด้านหัวที่หยดลงบนพื้นดินเพียงเล็กน้อย ในวันจันทร์ที่ เก้า มีนาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผมได้ติดต่อกับนายแพทย์มาเรียน แฮร์ริส สัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งจากเมืองแกลเวตรัฐอาร์เคนซัส โดยผมได้ถามว่าอวัยวะภายในของแม่วัวนั้นสามารถล้วงหรือดึงออกไปจากช่องอวัยวะเพศได้หรือไม่ นายแพทย์มาเรียนกล่าวว่าสามารถเอาออกได้หากแม่วัวตัวนั้นได้คลอดลูกวัวมาแล้วประมาณหกสัปดาห์ก่อนที่มันจะถูกฆ่าตาย ผมได้ขอร้องให้นายแพทย์มาเรียนผ่าตัดศพแม่วัวด้วยปรากฏว่าเขาตอบตกลงด้วยความยินดี ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกา ผมพร้อมทั้งแชมเบลน เกนชิป และบิลคาวเกอร์ได้ปรึกษาหารือกับนายแพทย์มาเรียนที่ไร่ตรงบริเวณที่พบแม่วัวถูกฆ่าตาย นายแพทย์มาเรียนไม่สามารถบอกได้ว่าอวัยวะภายในของมันถูกล้วงเอาไปหรือไม่ เพราะต้องคอยอีกแปดวันกว่าที่จะลงมือผ่าตัดได้ จบ อี พี ที่ แปด กลับมาติดตามเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ